ดวงรายวันประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันเลยนะคะ ขอทุกคนพบเจอแต่สิ่งที่ดีมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ Page of Swords การ อ่า การทดลองนะคะ เห็นไหมคะ เหมือนกำลังทดลองอะไรอยู่นะคะ เหมือนทดลองทางเคมีนะคะ The Magician มาอีกแล้วนะคะ ไพ่ใบเมื่อวานนะคะ Six of Swords ใครที่มีปัญหานะคะ ที่กำลังต่อสู้กับปัญหาต่างๆกับศัตรูนะคะ คุณจะเอาชนะได้นะคะ ด้วยความเก่งความฉลาดของคุณนะคะ เห็นไหมคะ คุณมีไหวพริบ คุณศึกษาหาวิธีการนะคะ ที่จะนำมาซึ่งความสำเร็จนะคะ แล้วก็ด้วยตัวของคุณเองนะคะ ความเก่งความฉลาดของคุณนะคะ คุณจะทำการสิ่งใดคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ ขอให้เป็นวันดีๆของทุกๆคนนะคะ